คุณผู้ชมครับเมื่อวานนี้วันเสาร์ที่ 30 เมษายนนะครับเมืองทองทีวีของเราได้มีโอกาสเกาะหลังแฟนคลับสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดนะครับในการเดินทางไปให้กำลังใจทีมพันธมิตรของสโมสรเมืองทองของเราบิ๊กทีมจากเจลีกอย่างอูราวะเรดไดมอนด์ในการลงทำการแข่งขันฟุตบอล AFC แชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่มนั่นเองแหละครับ เมื่อวานนี้นะครับมีแฟนคลับกิเลนผยองของเรากลุ่มใหญ่ๆเลยล่ะครับที่จะเดินทางมาให้กำลังใจขุนพลกิเลนผยองในโปรแกรมฟุตบอลไทยลีกสัปดาห์ที่ 29 ในเกมที่เราจะบุกเยือนสวาทแคทนครราชสีมาที่สนามเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษานะครับแต่ว่าก่อนที่จะเดินทางมาให้กำลังใจขุนพลกิเลนผยองนั้นพวกเขาก็ตัดสินใจรวมตัวกันเดินทางไปให้กำลังใจทีมพันธมิตรของสโมสรเมืองทองของเราอย่างอูราวะเรดไดมอนด์ที่จังหวัดบุรีรัมย์กันก่อนนะครับ ซึ่งแฟนคลับกิเลนผยองเมืองทองยูไนเต็ดของเรานะครับต่างมีเป้าหมายสำคัญนะครับในการเดินทางไป support ไปให้กำลังใจทีมอุราวะเรดไดมอนด์ในการลงสนามพบกับทีมซานตงลู่เหนิงไห่ซานจากจีนนะครับในรอบแบ่งกลุ่มจำเป็นจะต้องชนะนะฮะเพื่อที่จะผ่านเข้ารอบ 16 ทีมสุดท้ายต่อไปให้ได้นะครับ
ก็เป็นอีกวาระหนึ่งนะที่เราในฐานะแฟนเมืองทองเราเป็นพันธมิตรกับอุราวะเรดวันนี้ก็อยากจะมาช่วยอุราวะเรดในการที่จะมาชมการแข่งขัน ก็ดีครับเป็นการเชียร์อีกอย่างหนึ่งที่เราตั้งใจไว้สำหรับแมตช์นี้ที่จะดูว่าไทยลีกของเราเนี่ยลีก AFC เนี่ยมันจะใกล้เคียงขนาดไหนครับก็เห็นหลายๆแมตช์ที่เขาแข่งขันนะครับไม่ว่าจะทีมญี่ปุ่นที่มาเมืองไทยกองเชียร์จะมีผ้ามีกองเชียร์มีกลองมีอะไรเข้ามาวันนี้ ก็คิดว่าคงสนุกสนานครับแล้วเมืองทองวันนี้เรามาร่วมเชียร์ด้วยก็คงจะมีสีสันที่ดีขึ้นครับ
อุระวะ กัมบะเตะเนะ
และนี่ก็คือภาพบรรยากาศที่แฟนคลับกิเลนผยองของเราเดินทางมา support มาให้กำลังใจมาเชียร์สโมสรอูราวะเรดไดมอนด์ณสนามเขากระโดงจังหวัดบุรีรัมย์ในเกม AFC แชมเปี้ยนลีกรอบแบ่งกลุ่ม 2023 นะครับ แน่นอนว่าแฟนคลับของทีมอุราวะเรดไดมอนด์ที่เดินทางมาจากญี่ปุ่นอาจจะมีพอสมควร แต่พอมีกองเชียร์จากสโมสรเมืองทองยูไนเต็ดของเราตามมา support ตามมาร่วมเชียร์เนี่ยบรรยากาศก็อย่างที่เห็นนี่แหละครับคุณผู้ชม และผลการแข่งขันนะครับก็เป็นทีมอุราวะเรดไดมอนด์ปีศาจแดงแห่งเอเชียบิ๊กทีมแห่งเจลีกสามารถเอาชนะทีมซานตงลู่หนึ่งไปได้5-0นะครับพร้อมผ่านเข้าไปเล่นในรอบ16ทีมสุดท้ายต่อไปได้สำเร็จนั่นเองนะครับต้องบอกว่าแรงผลักดันจากสโมสรเมืองทองของเราและกองเชียร์สโมสรเมืองทองยูไนเต็ดของเรานี่มีส่วนสำคัญนะครับที่ทำให้อุราวะเรดไดมอนด์ผ่านเข้าไปเล่นในรอบ16ทีมสุดท้ายต่อไปได้นั่นเองและนี่ก็คือกิจกรรมดีๆนะฮะที่พันธมิตรทั้งสองสโมสรร่วมทำด้วยกันนั่นเองแหละครับเมืองทองทีวีของเราก็เก็บภาพน่ารักน่ารักแบบนี้มาแชร์มาฝากให้กับแฟนคลับกิเลนผยองและอาจจะรวมไปถึงแฟนคลับของอุราวะเรดไดมอนด์ที่ประเทศญี่ปุ่นอีกด้วยนั่นเองแหละครับ